โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้อยู่ไง แม่เอ่อฟอปไลท์อะฟอปป้ายครับ วันนี้ผมจะมาสอน ทำสูตรทั้งหมดเลยในเกมเนี่ย สูตรเนี่ย สูตรทำอาหาร อันนี้ตรงนี้ โอเคขั้นแรกเลยอ่ะผมเอาเค้กแล้วกันอ่ะ อ่ะซื้อไข่มา แป้ง นม น้ำตาล นี่ผมทำให้ floppa แบบจำเลย ได้ค่าเยอะดีส่วน ยังไม่ spoil แล้วกันนะ อ่านี่ก็คลุกไปไฟ ไฟต่ำกดถูไป ไม่ไม่รู้ว่าจะทำไปทำไม โอเค เราก็จะได้เค้กมาแต่ผมผมขอไปประตูด้านหลังก่อน เพราะมันจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำซุปศตวรรษได้ ขอไล่ดูก่อน อ๋อทางตัน นี่เหรอ ไม่ตันนะ ไปทางนี้ก่อนแล้วกัน เจอบิงกัส ใช้ได้ไหมอ้าวไม่ได้ โอ้โห โอ้โหโห โอ้โห โอ้ย เป็นอย่างนี้ทุกรอบ เอาเป็นว่าซุปศตวรรษทุกคนก็ไปหาทำเอาเองก็แล้วกันนะ ไอจะบอกสูตรให้อ่ะ เอามีเบดมีหินอุกกาบาตสองลูกแล้วก็มีน้ำแอลมอนด์สอง ขวดก็ก็ไปทำกันเอาเองก็แล้วกัน ส่วนส่วนไฟก็ ต่ำประมาณนั้นแหละ ไม่ไหวอะ เป็นอย่างนี้ทุกรอบ ทุกรอบ ต่อไปชีสนูเดิล จำชุดจำสูตรไม่ได้ อืม มีเดียม อันนี้ก็ เป็นอะไรวะ เป็นอะไรไม่รู้อะ เดี๋ยว เดี๋ยวรอทำก็รู้ เอ้ย ทำเสร็จ เออ น่าจะเป็นแบบ อ่า อันนี้น่าจะเป็นแบบพวกชีชีสอะไรประมาณนี้แหละ ร้อยบวกร้อยยี่สิบห้า ใช่ไหม อ่า บวกร้อยยี่สิบห้า แฮป แฮปปี้นีด อ่า สูตรต่อไปเลย คิดเลย ลืมอีกแล้ว คือเรียกไม่ได้ว่าจำไม่ได้เลย เพราะสูตรมันโคตรเยอะเลย ชีส แป้ง มะเขือเทศ ชีส ลงไป มีเดียม โอ้ย ตื่นเต้นมาก นึกนึกว่าจะไม่ทันซะแล้ว โอ้ย อันนี้ อันนี้สูตรพิซซ่านะ ก็แป้ง เออ นั่นแหละ พูดไปแล้ว หัวใจจะวาย แบบลุ้นมากอะ อัน อันนี้ใส่ชีส ขนมปังลงไป เอาไฟแรง ก็เป็นแบบพวก อะไรวะ ขนมปัง ชีสอะไรพวกนี้มั้ง จำชื่อไม่ได้อะ บิงกัสเนี่ย อยาก อยากบูชาอยู่นะ แต่ แต่แบบ แต่แบบขี้ ขี้เกียจเสียชีวิต floppa นั่นแหละ อ่า อันนี้ได้ละ มันก็จะบวกความ มันก็จะบวกค่า happiness แมวเรา ร้อยสิบ เปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ ต่อไป อ่ะ จริง จริง จริงๆจะหยุด stop คลิปแล้วก็มาดูได้เลยนะเนี่ย คือแบบดูได้เลยอ่ะ ใครจะ ใครจะหยุดก็ช่างมัน เอ้ย ก็ ก็ไม่เป็นไรได้แหละ เฮ้ย เอ่อ ขนมปังแล้วก็อะไร บีบ ปัง เนื้อ และ tomato ซื้อมายัง ซื้อมาแล้ว น้ำอัลมอนด์เนี่ย เก็บไว้ก่อน เผื่ออุกกาบาตมันมันตก จะได้มาทำ จริงๆเนี่ยผมผมยังงงอยู่เลยไอ้อะไรนะ ไอ้ค้อนตีเด็กอะในในห้อง ในใน backroom อะเออมันทำอะไรได้ ถ้าใครใครรู้ใครใครเอาออกไปได้ก็ ก็บอกที่ใต้ล่างคลิปผมด้วยแล้วกัน โอเคอันนี้ก็เป็นแบบแฮมเบอร์เกอร์อะไรพวกเนี้ย ให้แมวกินกันอืม โอเคเราก็ได้เบอร์เกอร์มาแล้วก็ บวกค่าแมวเราได้แบบร้อยห้าสิบเลยเอาไป อืมต่อไปเป็น บะหมี่เออ ห้องด้านหลังนี่ก็เปิดเปิดบ่อยจังเลย อืม ไฟกลาง ไป โอเคได้ราเมงมาแล้ว ยัดให้แมวเลย ก็ได้มาร้อยยี่สิบห้า happiness อันนี้อะไรนี่ beef tomato ไฟ medium medium rare อืม โอเค ได้สปาเกตตีมาแล้ว มา ไอสูตรเนี่ยมันก็จะเป็นสปาเกตตี้เนี่ย I S P A G H E T T L หรือ L หรือ I ไม่รู้ อันนี้ได้ร้อยยี่สิบห้าอ่ะ เอาไป ต่อไป เมเมเมนูสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด สลัดเนาะซื้อไปแล้ว ซื้อเตรียมไว้ก่อน ก็จะเป็นสลัดผัก อ๋อ ไฟ ไฟดี มันใช่สลัดผักไหมเนี่ย เดาว่าเป็นสลัดผักไปก่อนแล้วกัน ทุกอย่างมันลืมไปหมดแล้ว แล้ว แล้วก็เมื่อไหร่อุกกาบาตจะตกก็ไม่รู้เนี่ย อะไรคือประหยัดอัตโนมัติ อะไรคือการประหยัดอัตโนมัติ โอเค สลัดได้แล้ว ก็จะบวกความ อะไรนะ บวกความสุขแมวเราไป อ่า ร้อยยี่สิบห้า โอเค เมนูสุดท้าย เมนูที่ทำยากที่สุดแล้ว ก็คือ ซุป ซุป อะไรนะ ซุปชีวิตและ และอะไรนะ ลืม ลืมอีกแล้ว เมด ไออุกกาบาต เออ อุกกาบาตสองลูก อัลมอนด์สองลูก เอ้ย สอง สอง สองขวดเออ มืดๆเดี๋ยวอุกกาบาตชอบตก โอ้โห รอเลยอ่ะ เฮ้ย มาแล้ว พูดถึงก็มาปั๊บเลย เฮ้ย โคตร โคตรเป๊ะเลย อุกกาบาตตกปั๊บ แบ็ครูมเปิดปุ๊บ เทอุกกาบาตไปหมดแล้ว ไปเก็บใส่อุกกาบาตได้เลย มีโคตรเยอะเลย จริงๆมันเอาไปทำเงินหนึ่งพันล้านได้นะ ต้องแต่ต้องซื้อไอ้นี่ก่อน เนี่ย นี่ เนี่ยเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย ซื้อไปห้าพันล้านต้องเก็บเงินเอา แต่ แต่ซื้อไอ้ ไอ้ออโต้คลิก สองจุดศูนย์ ก่อนมันจะบวกเงินมหาศาลเลย ได้เวลาแล้ว ได้เวลาแล้ว ยัดมันลงไป ได้เวลาแล้ว อืม คือเป็น คือไม่แนะนำให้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 ทำเมนูอย่างนี้นะ มันยาก คือแบบแถมแถมเสี่ยง แถมเสี่ยงตายใน Backroom ด้วย เสี่ยงมาก โอเคคุกแปร อันนี้บอกเลยว่าพรีเมียมมากๆ แต่แต่ต้องเสี่ยงอะเสี่ยง เสี่ยงตายอะเสี่ยงต้องเสี่ยงเจอบิงกัสให้ได้ ต้องเจอบิงกัสแต่ต้องรอด อืม เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งไอ้นี่ อะไรนะ หาเห็ดเอาไว้ด้วย เห็ดที่บวกค่า ที่ที่ทำให้อยู่ใน Backroom ได้นานขึ้นอ่ะ เอาเอาไปทำแบบน้ำยาด้วย ยา น้ำยาที่อยู่ใน Backroom ได้นานขึ้น แต่ใครยังไม่รู้ว่าแมวว่าว่าน้ำยาทำจากไหน เก็บเห็ดมา เห็ดมา เก็บเห็ดมา ไปด้านหลัง ไปด้านหลังสวนนะแล้วก็หันมา ทางขวา อ่า แล้วมากดคลิกที่แมวนี่ ก็จะมีให้เลือกว่าจะใช้จะมาปรุงเป็นยา speed หรือจะยาชูกำลังที่อยู่ใน Backroom ได้นานขึ้น อ่ะ เอาเป็น speed ก่อนแล้วกัน ใครจะเตรียมเข้า Backroom ก็ใช้น้ำน้ำยาอยู่ใน Backroom ให้นานขึ้น ขอขอเรียกอย่างนั้นแล้วกันนะ อ่า จริงๆนะเนี่ย อันเนี้ยแปลไทยมันชื่อว่ายาชูกำลัง โอเค ทุกอย่างก็เสร็จหมดแล้ว โอเค เสร็จสิ้นภารกิจแล้ว โอเค ไปแล้ว เดี๋ยว ลืมให้แมวกินอันนี้ ซุป ซุปสัตวรรษ ไปสามร้อยเลย คืออันเนี้ยพรีเมียมสุดๆเลย ไปละ